พบกับช่อง Pon Finry Channel ค่ะ ไปตามเลย จะไปกินส้มตำกัน
ไปยัง
เปิดแล้วค่ะ
เนี่ยเราก็จะไปกินทำตำแตงนะครับที่
สวยมากสวยมากโอเคโอเค
ไปทำตำแตงที่ห้องไอพรนะครับ
เอาห้องมึงอะ ไปเดินเดิน ไปเลยเดินไปเลย
ไปกันพอเปล่ารถนะพวกมึงให้
กูว่าตามได้รถกูอะ ไปแค่นี้เอง
ตอนนี้เราก็จะซื้อวัตถุดิบนะที่ TMK นะคะไปดูกันเลยว่าเพื่อนๆแต่ละคนจะซื้ออะไรไปทำนะคะวันนี้ไปดูกันเลย
โอเค ไปทำส้มตำกันนะ ที่ TMK กาญจนบุรี
เนี่ยเรามากันกี่คนมากันเยอะมาก ตอนจบอ่ะน่าจะร้องไห้แหละ <laughs> จะจบหรือเปล่า ยังไม่ไปถึงไหนนะคะซื้ออะไรคะตอนนี้
คืออะไรอ่ะ มันใคร
คืออะไรวะไข่โดเรมอนนะ มาซื้อที่ทำส้มตำแล้วแต่ว่าคือแวะซื้ออะไรไม่รู้อะทุกคน หาอะไรกันก้อน น้ำปลาร้าไป นี่นะคะมะเขือเทศ มะเขือเทศ เท่าไหร่15 บาทเหรอ เฮ้ยเอานี่ไหม10 บาทไอ้15 บาทอะ
แต่งร้านหรือแต่งกว่า เอาแบบนี้แบบนี้
สุดได้หมดแหละ เออเอาไปเอออันนั้นไม่เกี่ยวเลยว่ะ รวมกันก็ได้เอ๊ะมันจะได้นี่มากี่
เอามาแล้วก็ไปตำไทยไหม
เออรวมกันเหรอ
ไม่ก็
ก็ได้อะช่วยกันขูดช่วยกันทำอ่ะ ได้หมดแหละ เฮ้ยน้ำปลาร้าเอาไปยังก่อน
ยังไปดูเรื่อง มีพริกแห้งแล้วไงกระเทียมมีแล้ว
อันนี้ไปใช่ไหม
ใช่
เราซื้ออันนี้นะ ก็แหละไปห่านกันเท่านั้นแหละ
อันนี้ก็เดิน เลือกของกันนะ เลือกของตำส้มตำ
ซื้อที่ไม่ได้ถูกเพราะน้ำแข็งไปซื้อที่นู่น
ไปไหนอ่ะอ๋อไปซื้อน้ำโค้กเหรอ
ซื้ออะไร
มันส่งคนเลยเหรอ ส่งคนเรา หมดอยู่แล้วแหละประมาณ
นี่มีคนเข็นรถส่วนตัว
ก็ไม้
ได้อะไรแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห
คนหนึ่ง ไม้ก็อร่อย แม่บุญรับใช่ปะไม่ใช่ใช่
นี่ไงงาดำเอ้ยถั่วดำ
พ่อดำอ่ะพ่อมาดำ
อันนี้ไงนี้ที่ว่าลดหุ่นอ่ะ ไปเพื่อนซื้ออะไรอีกเดินไปเดินมาเวลาหมดเลยตอนบ่ายกันไม่มีรสดีรสดีอะไรไปกันยังรสดีรสดีเอาอะไร
ต่อจ้า รสดีไม่น่า
กินเนี่ยไม่ของไม่ครบอ่ะ นี่เหรอวะ
เจ้าของห้องเฮ้ยเจ้าของห้อง
มีพริกไหมมีพริกไหมพริกไงบ้านเรานี้พวกแกกินพริกอะไรกันวะ วันนี้นะคะดูว่าแต่ละคนต้องห่างกันกี่คนนะเนี่ยห่างกัน13 คนนะคะแต่ว่าได้ของรางวัลนี้นะไม่รู้มัน
กี่พันบาทเนี่ย
กี่บาท
กี่พันบาทเอ่ย
ประมาณน่าจะไม่ถึงพันนะคะประมาณ200-300
เฮ้ยถือโค้กซะด้วย
นะใส่เลย
ถือโค้กซะด้วยอ่ะ
ไปของไก่ซื้อมะนาวปะ
มาจ่ายตังค์ต่อนะ
เออต้องซื้อ
ดูดิ ดูดิจะหมดเท่าไหร่
กูใส่ไปตรงหน้าใครใครอยู่ข้างหลังก็ถือโคกไปจบ
จะมาดูกันว่าจะหมดกี่บาท
มึงเอาไปต้องกินส้มตำเลยปะ
ไปดิ
เห็นแต่ข้างนอกได้
ก็ทางนี้เราเข้าไปเลย ไม่ทางหนูแล้ว
กูไม่ได้ว่ามึงว่าหรอกว่าไอ้เหี้ยไม่รู้เลย
ไม่ได้ว่า
แบบเอ็กเห็นรูปเลยอะ โตแล้วดูแลตัวเอง อุ้ยโคตรสวย แบบเจอแสงสวยมาก อ่ะเดินเดิน เดินเอ้ยไม่เห็นกูอ่ะ อุ้ยสวยมากเจอแสงอะ ขนมไฟแซ่เปล่าพี่เนี่ยขนมไฟอะ ไปอยู่ไปแล้วนี่
นี่ครับ ช่วยกันถือของครับ
มารถกูอยู่เนี่ย
ใครนั่งสองคนเอาโค้กไปด้วยคนละขวด
เอาโค้กไปด้วย
เปิดไฟได้หนูมึงไงจะได้สว่างสว่างเปิดไฟได้ในดวงนั้นอ่ะอันนี้กูไม่เปิดไฟวะ กูว่าทำไมของคือหั่นในหมดมะนาวอีกหั่นมะนาวหั่นแตงหั่นมะเขือเทศหมดเลย หั่นหมูยอเอาไปต้มนะคะ กระชอนในบ้านกูไม่มีวะกระชอนบ้านก็มีวะ
ต้องบอกไหมแตงกวาแตงกวาไม่บอกเลยเขาสั่ง มีมีดอันเดียวเหรอ ระเบิดแน่ว่ะ พี่โก้ทำไมมันสีแบบ มีการขโมยด้วยนะ
โอ้ยทำไมปวดห้องกูเนี่ย
ไอ้หวานตรวจนะ
มาเลย มันทำแบบที่ต้นระเบิดแน่
เฮ้ยบอกยัง เอาไปแล้ว
เอา
เอา
ใส่นี่ก่อนแล้วมันน้ำ
อะไรวะ
แล้วจะเอานี้ต้มยังไงล่ะต้มอย่างนี้แหละเอาไปต้มเลยทีเดียว
พรไอพรอย่าทะเลาะกันสิอย่าทะเลาะกัน
เออสับเลย ล้างมือแล้วค่ะเพิ่งไปล้างผักมา ใส่เยอะๆเลยนะ ใส่น้ำอีกไหม เราว่าเดือนอันตรายเกินไปไหมเราก็คิดว่าจะโดนแบนนะ
ชอบความมี
แต่พี่บอกนี่ว่าเฮ้ยอย่าทำนะน่าเกลียด นี่พูดมาก่อน
ขิง
กินส้มตำบอกเออ
ไม่มันกระชอนมัน
เราเพื่อนชอบถ่ายตอนหน้ากูไปอ่ะ
เรียบร้อยไปหมูยอนะคะดูเวลาแล้วนะจ๊ะตอนบ่ายต้องเรียนจ้า ไม่ใช่ทำการเพลินเลยครับไม่ไปโรงเรียน
ใส่น้ำมันอะไรนะ
เออจะต้มไอ้นี่เฉยไม่ได้ใช้น้ำกินนะ
กูว่ากูว่า
ใส่นี่ก็ได้มั้ง
กินได้ใหญ่อะดีแล้วเอามันได้น้อยแกกินหมูยอเล่นนะเอ๊ะมันได้น้อย
เจ้าจอมตะกะ
ชิ้นใหญ่กว่านี้
พอท่านมาอีที่มองไม่เห็น มองไม่เห็นคนตำ
มาใกล้สิ ก็เป็นผู้หญิงสตรีเรียบร้อยเลย
ถ่ายไปยัง เอามาเปลี่ยนดีกว่า
เราพักเที่ยงนะคะแล้วก็เราก็มาห้องเพื่อนมาตามส้มตำ
ห้องมึงอะ
มันไม่มีสกอตไบรท์ละ
สกอตไบรท์พี่เนี่ย
ใหญ่มาก
เออไอ้นั่นมันไม่ให้ใช้ผกอ่ะ
อ่ะนี่เป็นฝ่ายเหรอ กูว่ากำลังทอดเป็นฝ่าย
ไอพอมัน
นี่ไงหมดเลยเอาเป็นไฟนี้
โอ้โหเป็นไฟเนี่ยไปแล้วเธอเลย
เอาพรุ่งนี้ใส่น้ำมันเยอะทีเดียว
นี่ค่ะสี่ตัว
น้ำมันบ้านไอ้หมดไง โอ้ยยังไม่ต้องพูดหรอวะนี่นะนี่คืออะไรนะเต่าอะไรนะ เต่ากระโปรงแดงไม่ใช่เต่าอะไรวะรถไฟแดงเออ
พอนะพอไหมทิ้งแล้วเนี่ย
กินเลยแม่เอาแล้วก็นี้
นี่ไปให้แล้วเนี่ย
ไปได้เวลาโอ้โหร้อนขนาดนี้มึงก็ปล่อยอะ
เปียสวยมาก
ยอมสารภาพมานะตีนใคร
อยากรู้ว่าใครมาดูวะ คือใครวะไอ้คิงอยู่ไหนวะ ไอ้คิงอยู่ไหนวะ ก็เลย
เอาไม่เปิดเพลงแล้วเหรอ
อุ้ยขอโทษทำไมนะ
ว่าใครจะกินก็จะมาอีก
เฮ้ยไอ้นอน แดงอยู่
กูว่าแล้วทำไมผมลวงทั้งห้อง
นี่มือกูแดงหมดเลยอ่ะ
เต็มเต็ม
เพลง ช่วงที่เปิดอยู่อ่ะ
แซ่บมาก ไม่ได้แซ่บท้องนะแตกอยู่ตัวใครตัวมัน
ทำเพื่อไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดมันจะมีเพิ่มอีกอันหนึ่ง
ไม่ ต่อให้กล้ามมันก็มีบางทีอ่ะ
เทแบบสิ
น่าคุณเยอะมากเลยเนี่ย
คือไหน
แฟนกูมันกินเผ็ดไม่ได้ใช่ปะ
แก้วแต่ไม่มีใครใช้เหรอ
มันกินเผ็ดไม่ได้แล้วมันก็สะอึกอ่ะ
ไอ้เอา
ไปคลิปให้ไปคลิป ฟอสไปคลิป คลิปหน้าเลยตอนนี้วุ่นวาย ร้อนดิเอาไปจะขึ้นบ้าน
มา
ไม่สวยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเห็นไรดอวะเห็นไรดอวะเห็นอะไรเนี่ย เฮ้ยนมด้วยไม่ใช่ อุ้ยพอนกสวยมากได้นมดิ อุ้ยมันกินนั่นน่ะเรียบร้อยมันกินอุ้ยเยอะมาก ไฟมันจะบินแรงสวยไอ้พอลองนี่ลองนี่พร
เฮ้ยสวยมาก เก่งนกอีกนกไม่กล้ามาเลย ว้ายจะตีเลย ร้อนไปยังกินตัว
ปิดคลิปก่อน เข่งกูดึงกระโปรงอยู่
เฮ้ยมึงเนี่ยอะไรแค่ไปไหนวะ ที่จริง
มึงบอลนี่ไปเถอะ มาปิดช่องนะเฮ้ยใครพูดไปแอบพูดดีกว่าปิดช่องแน่เจอเยอะเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Pon Finry Channel นะคะบ๊ายบาย